สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยูทูบและเฟซบุ๊กแฟนเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ โอ้ย คือว่าดีใจแท้พี่น้อง ดีใจที่ผลงานเพลงส่างบ่สมน้องฮัก เอื้อยจินตหรา พูนลาภ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่กี่ชั่วโมงเลย เพิ่นปล่อยเพลงนี้ในช่วง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา 9 นาทีนะคะ ปรากฏว่าพี่น้องเอฟซีสุดยอดมากนะคะ ผลงานเพลงโดดเด่น เอ็มวีเยี่ยมเนาะ น้ำเสียงม่วนจากทั้งเอื้อยจินตหรา พูนลาภ แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ความลงโตสู่อย่างที่ถืกอกถืกใจเอฟซี เฮ็ดให้เอฟซี พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ซอยกันดัน ซอยกันปั่น ซอยกันแชร์นะคะ เฮ็ดให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงทางยูทูบในหมวดทั่วไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ท่ามกลางความยินดี หลายๆ ท่านแสดงความยินดีเข้ามา โพสต์เฟซบุ๊กกันสนั่นเลยทีเดียวนะคะ ว่าสำเร็จแล้ว เอฟซี ทำสำเร็จแล้ว ว่าซั่นเนาะ เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีเอื้อยจินตหรา พูนลาภนะคะ ซอยกันดัน ซอยกันแชร์ ทำสำเร็จแล้วในหมวดทั่วไปนะคะ ติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปค่ะ แล้วก็อยู่ที่สองมาแรงในหมวดเพลง ดันกันต่อไปพี่น้อง ให้ติดหนึ่งมาแรงทั้งสองหมวดเลยค่ะ ให้ติดทั้งสองหมวดไปเลยพี่น้อง ดันกันต่อไป เชียร์กันต่อไปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความยินดีเนาะ ความยินดีจากหลายๆ คนที่ร่วมแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับเอื้อยจินตหรา พูนลาภนะคะ ผู้ใดโพสต์หยังจังใดแน่ตอนนี้เนาะ คืออยู่หนึ่งในมาแรงยูทูบประเทศไทย ในหมวดทั่วไป ไปเจาะเบิ่งพ่อโจเพิ่นก่อนเลยค่ะ บอสโจ หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ฮู้ว่าเพลงนี้ติดหนึ่งมาแรง เพิ่นโพสต์หยังแน่พี่น้อง พระเอกเอ็มวีเด้ค่ะนี่ <laughs> พระเอกเอ็มวีเด้นี่ว่าซั่น ถ้าบ่มีผู้นี้เนี่ย คิดหนักอยู่เด้พี่น้องค่ะ ว่า เอ๊ะ สิติดหนึ่งมาแรงบ่นี่นะคะ <laughs> หยอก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 บอสโจนะคะ โอ้ย ได้เป็นพระเอกเอ็มวีให้ลูกสาวเนาะ นี่เพิ่นโพสต์เลยนะคะ หนึ่งมาแรงยูทูบประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เพิ่นว่า แฮชแท็กส่างบ่สมน้องฮัก ศิลปินอุ๋งอิ๋ง พี่จินตหรา พระเอกเอ็มวีโดยพี่บอสโจ ผู้ชายตัวเล็กๆ น่ารัก คิคุอาโนเนะ ผู้น้อยๆ เป็นตาฮักตาฮัก <laughs> โอ้ยดอก <laughs> เอื้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะเด้อ บอสโจเอ้ย ย้อนนี่ล่ะพระเอก MV ตัวน้อยๆ เป็นตาฮักตาฮักนี่ล่ะ จั่งว่าเนาะ พาเพลงนี้ติดหนึ่งมาแรงนี่นะคะ แล้วเพิ่นก็แชร์มาอีก แชร์จากแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์เนาะ เย้ หนึ่งมาแรง หนึ่งในมาแรง ส่างบ่สมน้องฮัก อุ๋งอิ๋ง พี่จินตหรา เฟียตพี่จินตหรานะคะ ขอบคุณ FC พลังมด <laughs> กองทัพมดซั่นตั๊วเนาะ เนี่ย เพิ่นว่านะคะ หนุ่มโจเพิ่นก็ไปแชร์มา แล้วเพิ่นก็ว่าเนี่ย เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็เอารูปเอื้อยจินตหรา พูนลาภเนี่ยเนาะ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ส่างบ่สมน้องฮัก แฮชแท็กหนึ่งมาแรงยูทูบเนี่ย เพิ่นเอามาโพสต์ แล้วเพิ่นบอกว่าขอแปดคำว่าซั่น ขอแปดคำพี่น้อง ไปเบิ่งบ่ว่าขอแปดคำ พี่น้องสิว่าจั่งใดเนี่ย <laughs> ขอแปดคำว่าซั่น โอ้ย สุดยอดติดหนึ่งมาแรงเป็นประวัติศาสตร์เบิ่งนะ สุดยอดติดหนึ่งมาแรงเป็นประวัติ เกินค่ะ <laughs> เกินแปดพยางค์ เอา ผู้ใดก็ร่วมยินดีนำนั่นล่ะพี่น้อง จอบส่องเนาะ ผู้ใดร่วมยินดีนำแน่นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลากหลายคนเนาะ FC พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนมาร่วมยินดีนะคะ มาร่วมยินดีกับบทเพลงนี้นะคะ ติดหนึ่งมาแรงเรียบร้อย ไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของเอื้อยจินตหรา พูนลาภค่ะ หลังจากเพลงนี้ติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปนะคะ ตอนนี้หนึ่งมาแรงทางยูทูบนะคะ เอื้อยจินตหรา พูนลาภเพิ่นเคลื่อนไหวจั่งใดแน่ ไปเบิ่งเพิ่นโพสต์นะคะพี่น้อง เพิ่นโพสต์ เดี๋ยวนะคะ ขอเบิ่งข้อความ นี่ไงมาแล้ว แฮชแท็กหนึ่งในมาแรง ส่างบ่สมน้องฮัก เพลงใหม่จินตหรา พูนลาภนะคะ เฟียตพี่จิน โอ้ย บ่แม่น จินตหรา พูนลาภนะคะ กะเฟียตกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปล่อยเพลงขึ้นติดอันดับหนึ่งภายใน 6 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง หนึ่งมาแรงภายใน 6 ชั่วโมง เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นโพสต์แล้วนะคะพี่น้อง สำหรับเอื้อยจินตหรา พูนลาภ เอา เฮาไปจอบเบิ่งคนอื่นอีก มีผู้ใดเคลื่อนไหวจั่งใดอีกแน่เนาะ สำหรับการร่วมแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับเอื้อยจินตหรา พูนลาภนะคะ เดี๋ยวนะ ขอเบิ่งผู้ที่โพสต์ร่วมแสดงความยินดีนะคะ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ยังโพสต์ว่า ส่างบ่สมน้องฮักก้าวสู่ 400,000 วิวติดสองในมาแรง ภายใน 5 ชั่วโมง ตอนนี้เขาติดหนึ่งมาแรงแล้วเด้อค่ะ อาจารย์บิ๊กนะคะ เป็น 1 มาแรงในหมวดทั่วไปเนาะ ส่วนหมวดเพลงอยู่ที่ 2 มาแรงในหมวดเพลง ผ่าน 400,000 วิวเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ ดันกันต่อไปค่ะ ดันกันต่อไปนะคะ ดีใจพี่น้อง แสดงความยินดีกับเอื้อยจินตหรา พูนลาภ แสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แสดงความยินดีกับ FC ทุกคนนะคะ คุณเจ๋งมาก คุณแน่มากนะคะ คุณเยี่ยมมาก FC พลังเยี่ยม FC พลังมด <laughs> FC นะคะ กองทัพมดทุกคนนะคะ คุณสุดยอดมากเนาะ เจ้าแม่มาแรงจริงๆ นะคะ ขนาดมื้อนั้นสาวน้ำยืนโพสต์เบื้องหลังเนาะ เป็นตอนถ่าย MV บรรยากาศถ่าย MV แล้วก็เว้าเรื่องเอื้อยจินตหรา พูนลาภ เพิ่นเอาเบื้องหลังมาลง แล้วติดมาแรงแม่นบ่พี่น้อง มีแฟนคลับเฮา มี FC เฮา มาพิมพ์อยู่ใต้คลิปนะคะว่า ภาษาหยังว่าซั่น เบื้องหลังติดมาแรง ขนาดอีหล่าอุ๋งอิ๋งไห้ยังติด 1 มาแรงเลย <laughs> ว่าซั่น เพราะฉะนั้นอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่คือเจ้าแม่มาแรงอยู่แล้วนะคะ และบ่พลาดพี่น้อง 1 มาแรงเนี่ย บ่ว่าจะเป็นหมวดทั่วไปหรือว่าหมวดเพลง เดี๋ยวหมวดเพลงก็ขึ้น 1 มาแรงพี่น้อง เชื่อบ่คะ หลายคนเว้าไว้ว่าน่าจะ 1 มาแรงภายใน 5 ชั่วโมง กะ 5-6 ชั่วโมงพอดีเนาะ สำหรับหมวดทั่วไป แต่หมวดเพลงนี่กะใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ตามมาพี่น้องค่ะ แต่ตอนนี้กำลังลุ้น 1 ล้านวิวภายใน 12 ชั่วโมง หลายคนบอกกับสาวน้ำยืนว่า 1 ล้านวิวภายใน 12 ชั่วโมง สิเป็นไปได้บ่พี่น้อง ตอนนี้ 6 ชั่วโมง 400,000 กว่าวิวมาแล้วนะคะ แล้วภายใน 12 ชั่วโมง พี่น้องว่าจะผ่าน 1 ล้านวิวได้บ่ ได้บ่คะพี่น้อง ได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเฮานี่ล่ะว่าซั่น ซอยกันเบิ่ง ซอยกันปั่น ซอยกันแชร์ต่อไปนะคะ คลิปนี้ฟ้าวเว้า ฟ้าวไปปั่นยอดวิวต่อพี่น้อง ม่วนๆ ค่ะ ม่วนๆ กับส่างบ่สมน้องฮัก เอื้อยจินตหรา พูนลาภ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นกำลังใจยินดีนำที่ติด 1 มาแรงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ